ทิ้งก้นบุหรี่ไหม้รถตัวเอง วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บ้านค่ายจังหวัดระยอง ได้รับแจ้งเกิดเหตุระเบิดท้ายกระบะรถยนต์ไฟลุกท่วมรถบริเวณสี่แยกบ้านค่าย ตำบลบ้านค่าย จังหวัดระยอง จึงเดินทางไปตรวจสอบ เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุ พบไฟกำลังลุกไหม้หลังกระบะรถยนต์สี่ประตูสีเทา เจ้าหน้าที่จึงรีบฉีดน้ำดับไฟ ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีจึงสามารถดับไฟได้ จากการสอบสวนคนขับรถชื่อนายนพชัยอายุ ห้าสิบสอง ปี ให้การว่าได้ขับรถบรรทุกสีสเปรย์มาจำนวน สองร้อยสี่สิบ กระป๋อง และสินค้าประเภทฮาร์ดแวร์ โดยใช้ผ้าใบปิดคลุม ก่อนเกิดเหตุได้เปิดกระจกรถสูบบุหรี่ แล้วก็โยนก้นบุหรี่ทิ้งไป โดยไม่คิดว่าก้นบุหรี่จะปลิวไปตกท้ายกระบะ จนหันไปมองกระจกข้าง พบมีเปลวไฟลุกที่กระบะ จึงรีบขับรถเข้าจอดข้างทาง พยายามหาน้ำมาดับแต่ก็ไม่ทัน ไฟได้ลุกไหม้อย่างรวดเร็วพร้อมเสียงระเบิด โชคดีที่ลงจากรถทัน เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้นำตัวไปสอบสวนที่สภ.บ้านค่าย จบข่าว สวัสดีครับ